สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับเป็นคำถามที่ได้รับเข้ามาเยอะมากนะครับจากน้องๆหลายๆคนเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับวิธีการแก้นมสาวนะครับหลายคนยังงงอยู่นะครับก็คืออะไรผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับก็คืออาการนมสาวนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า gynecomastia นะครับเป็นอาการที่เรานะครับผู้ชายเนี่ยครับเกิดการสะสมไขมันนะครับอยู่ที่บริเวณนมนะครับจนมันห้อยออกมานะครับก็เหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยเนาะกลายเป็นเขาเรียกนมสาวนะครับปัจจัยเนี่ยหลายอย่างนะครับอาจจะเกิดจากเรื่องฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับที่มันสูงผิดปกตินะครับทำให้เรามีการเก็บสะสมไขมันหรือบางคนเนี่ยที่ overweight มาก่อนหรือว่าอ้วนมากๆมาก่อนพอลดไขมันมาก็ยังมีอาการหนังเหี่ยวหนังหย่อนหนังยานนะครับทำให้ในบริเวณนั้นเนี่ยเกิดการห้อยมันเป็นเต้าออกมาเหมือนนมอ่ะบุ๊บบุ๊บอ่ะนะมันก็ทำให้เสียความมั่นใจในตัวเองนะครับเสียกำลังใจทำไมเราเล่นมาแล้วนมมันไม่แบบเนี่ยออกมาเป็นเส้นๆอย่างฮานายาม่านะครับมันก็ นะไม่เท่อย่างนี้นะครับก็จริงๆมันก็มีวิธีแก้อยู่หลายๆวิธีนะครับถ้า basic มากๆเลยก็คือออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับออกกำลังกายไปเรื่อยๆทำ calorie deficit ลดน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ร่างกายก็จะค่อยๆกระชับเองนะครับเล่น weight training ควบคู่หรือถ้า shortcut เลยทางลัดเลยก็คือไปหาหมอนะครับหาหมอดูดไขมันอะไรอันนั้นก็เป็น shortcut นะครับแต่ว่าผมอยากจะเสนอวิธีนะครับที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ใช้แก้เพราะแต่ก่อนผมก็เป็นเหมือนกันผมก็เป็นแบบคุณเหมือนกันผมเคยเป็นเด็กอ้วนมาก่อนนะบวมๆเลยหนัก100 กิโลที่แบบว่าเป็นไขมันอย่างเดียวเลยก็มีอาการนี้เหมือนกันแต่ว่าแก้นะครับตอนที่แก้นะครับก็จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเลยเป็นการที่ผมเหมือนค่อนข้างงมทางเองอ่ะเหมือนงมทางคิดเองเออเองนะครับแต่เฮ้ยมันได้ผลว่ะเฮ้ยทำไมมันดีขึ้นดีขึ้นแบบไวนะครับไวกว่าปกติที่เคยทำมาเคยเป็นอยู่แบบ เป็นปีนะครับแล้วก็มันก็ยังเป็นอยู่ออกกำลังกายไม่เรื่อยๆก็ไม่หายสักทีแต่พอลองคิดอันนี้ขึ้นมาครับแล้วมันดีขึ้นทันทีเบสิกมากเลยนะครับก็คือ ผมทำ fasting นะครับแล้วในขณะที่ fasting ผมไปเล่นอกเอาเป็นว่าง่ายๆนะครับภาษาไทยภาษาชาวบ้านก็คือตื่นเช้ามาแล้วไปเล่นอกเฮ้ยคนก็งงอะไรเกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะครับตอนทำ fasting นะครับถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยสมมติว่าเรามีการอดอาหารมาสักพักนึงอาจจะตั้งแต่เมื่อเย็นหรือเมื่อบ่ายของวันก่อนนะครับตื่นมาเนี่ยร่างกายเราก็จะมีการใช้ไกลโคเจนอะไรไประหว่างวันระหว่างนอนนะครับสิ่งเดียวที่เหลือเป็นพลังงานได้นะตอนนั้นก็คือไขมันนะครับถ้าเราไปเล่นอกตอนนั้นนะครับก็เล่นปกติเลยนะครับ chest workout basic มากๆครับโปรแกรมเล่นอกทั่วไปที่เพื่อนๆสามารถ Google ที่ไหนก็เจอนะครับ chest workout ก็เล่นโดยที่เรายังไม่รับประทานอะไรอาจจะทานกาแฟนะครับทานกาแฟหรือน้ำเปล่าอะไรแล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับโดยที่เน้นเป็นการเล่นกล้ามอกแน่นอนเราเล่นสักพักเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะต้องใช้พลังงานใช่ไหมถ้าเราเล่นถึงจุดหนึ่งเนี่ยร่างกายก็เผาไกลโคเจนจนหมดแล้วแหล่งพลังงานที่2ที่ร่างกายจะเลือกก็คือไขมันนะครับแล้วเขาจะเลือกไขมันที่ไหนล่ะ มันก็ต้องเลือกบริเวณที่เราซ้อมนั่นแหละครับ ก็คือบริเวณหน้าอก ร่างกายเราก็จะพยายามดึงแหล่งพลังงานที่ง่ายและไวที่สุดตอนนั้นนะครับ workout วันนั้นก็จะเป็นการเผาไขมัน ใช้ไขมันในบริเวณนี้มากขึ้นนั่นเอง ถ้าให้สรุปผมจะแนะนำเป็น workout ที่อาจจะ rep เยอะหน่อยนะครับจำนวนครั้งเยอะหน่อย ไม่ใช่ heavy workout อาจจะไม่ได้เล่นเป็น strength training นะครับ เล่นเป็นแนว hypertrophy เล่น endurance ไป หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกจริงๆนะครับ ไม่สะดวกไปออกกำลังกายตอนเช้ามากจริง อย่างน้อยๆนะตื่นมานะครับ ลองวิดพื้นดูนะวิดพื้นง่ายๆเลย 50 ที เริ่มจาก 20 ได้ 20 ที 50 ที 100 ทีนะครับเราก็ลองสังเกตดูนะครับมันก็จะใช้เวลาเหมือนกันนะ มันจะไวกว่าปกติ มันจะไวกว่าเราทำออกกำลังกาย diet deficit build muscle ไปเรื่อยๆ ผมสัมผัสได้จริงๆนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ไวขึ้น ตอนแรกเหมือนจะคิดไปเองนะว่าวิธีที่กูทำมันจะถูกไหมวะ ปรากฏว่าเฮ้ยมันได้ผล มัน work อย่างนั้นจริงๆนะครับก็นำวิธีนี้มาเสนอนะครับ เป็นเสนอแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองไปนำประยุกต์เองมากกว่านะครับแต่ว่าหลักรวมๆเลยก็คือยังไงก็ต้อง calorie deficit ครับ ยังไงต้องเล่น weight training ครับ ไม่มีทางอื่น ถ้าทำ cardio ควบคู่ได้ก็จะไปไวมากขึ้นนะก็หวังว่าวิธีนี้จะอาจจะช่วยนะครับให้เพื่อนๆสามารถแก้อาการนมสาวที่เพื่อนๆหลายๆคนเป็นอยู่ หรือนำไปแนะนำเพื่อนๆ คนรู้จักรอบข้างได้ ลองดูนะครับ จะได้มีนมเส้นๆ มาแทนนมสาวนะครับ นี่เท่มากฮานายาม่านะครับ